ที่ติดตามกันมาต้องบอกว่านะครับ <laughs> อย่างที่เห็นเลย Timethai ครับการทำความฝันครั้งหนึ่งกับ Dream Come True ของเราพาเขามาว่ายน้ำกับนักว่ายน้ำทีมชาติไทยที่เขาเก็บตัวฝึกซ้อมกันอยู่นะครับแล้วก็ที่เราเห็นไปนั่นแค่การวอร์มเท่านั้นครับ mission ที่ Timethai จะต้องทำทั้งหมดเพื่อทำความฝันของเขาให้เป็นจริงนะครับก็คือการว่ายน้ำทั้งหมดรวมระยะทางแล้วนะครับ 6,800 เมตรนะครับคือกี่รอบก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ต้องทำให้ครบตามที่กำหนดเพราะว่าการซ้อมนะครับของทีมชาติไทยแต่ละวันเนี่ยอย่างที่เห็นฮะเมื่อกี้ผ่านไปแค่การวอร์มเท่านั้น ลองดูกันว่าวันนี้เนี่ยการว่ายน้ำแบบจับเวลา การว่ายท่าต่างๆแบบถูกต้องคอมเมนต์จากโค้ชจะเป็นยังไง จะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน แล้ว Timethai จะทำความฝันเป็นจริงได้หรือไม่ กับ Club Hi Friend ของเราวันนี้ครับเอาละครับอยู่กับ Timethai นะครับเป็นไงฮะ เมื่อวานวอร์มไปแล้ว
เกือบตายนะ
วันนี้เราจะเจอของจริงเราจะว่ายน้ำตามที่เขากำหนดจริงๆแล้วก็ mission ทั้งหมดเนี่ย 6,800 เมตร ซึ่งไม่ได้อยากว่ายเท่าไหร่ก็ว่ายได้มันต้องว่ายอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดด้วย
ใช่ครับแบบสระเขาแบบว่ายแบบเขารวมกันเงี้ยถ้าแบบผมหยุด
ก็คือ 25 เมตรถูกไหม25 เมตรไปกลับเนี่ยคือ50 เมตรไป4รอบเท่ากับ100 เมตร 6,000 เนี่ย 6,000 หารด้วย4
เขามีเวลากำหนดแบบนี่มากเลยนะ
นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องทำความฝันให้เป็นจริงกับ Dream Come True ของเราเพื่อนๆให้กำลังใจอยู่ทางบ้านอยากบอกอะไรเขาครับ
ใช่ผม อยากบอกว่านะฮะ การฝันอย่างนี้เป็นความฝันที่ผิดเอ้ยไม่ใช่ก็ไม่ถึงกับผิดนะฮะแต่ว่า
บ้าเธอบอกว่าความฝัน
เป็นฝันที่แบบโอ้โหสนุกจริงๆอ่ะ
วันหนึ่งแบบได้มาเป็นจริงๆก็ต้องลองดูช่วยเชียร์หน่อยแล้วกัน
ใคร ว่างๆนะฮะลองฝันอย่างนี้ดูครับผมมันจะแบบรู้ว่าการฝันก็อาจจะมีสิทธิ์เหนื่อยได้นะฮะแค่ฝันนะครับ
ลองไปนี่เขารออยู่แล้วครับเชิญครับไปได้เลยครับ
เลย ลงสระเลย
เชิญครับทางไทยครับเอาเลยครับ
ลงสระเลยโค้ชรออยู่
โดนเลยครับ โค้ชรออยู่ครับ
ยังยกแขนไม่ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานเลยนะฮะ
<laughs> เอาเลยครับ
ไหม ที่ฉันต้องรู้ นอกจากฉันมันเป็นคนงงมงายเป็นตัว
200 เมตร4เที่ยวอยู่ตามแต่พร้อมจะว่ายยังครับ
พร้อมดีไหมฮะมันมีทางเลือกไหมฮะ
นะครับตอนนี้เราว่ายเนี่ยเราว่ายโปรแกรมเนี้ยเราจะฝึกความแข็งแรง
เหยียบซ้าย
นะครับฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อฝึก endurance นะครับจะได้ว่ายนะปอดจะได้ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นนะครับ
แขนผมใกล้ไปแล้ว
พร้อมไหมครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาว่ายอีก50 เมตร Timethai เตรียมตัวเลยเดี๋ยวออกเที่ยวที่2นะครับ อีก3เที่ยว200 เมตรนะครับ
ครับ
เอาลงไปรอเลยก็ได้ครับ
คือ1 2 3 4
ใช่ครับแต่ต้องว่ายทั้งหมด8เที่ยว เพราะเราว่าย200 เมตร
อ๋อ
นะครับ8เที่ยว
โอ้โห
อ่ะพร้อมลงรอเลยครับเดี๋ยวรอเพื่อนถึงแล้วเราออกเที่ยวที่2เออ12 9
ผมพี่ว่าไงได้ไงอ่ะ
อุ้ม 20.7
พี่ว่าได้ไงอ่ะ
เบน 24
ซ้อมบ่อย ผมแค่นี้ผมจะตายแล้วแขนผมขยับไม่ได้แล้วอ่ะ
23
แขนผมขยับไม่ได้แล้วอ่ะ
เอมี่ 22นะครับเราออกเลข3นะครับ ไป go ไป go ดูเวลานะครับเลข3สู้ๆนะครับ
แขนแบบโอ้โห
ไป go
Drop it low to the floor. Get your hands up. Get your hands up.
Yeah, come. Gonna make you rock, gonna make you roll, gonna make you shake it down low, gonna make you pop and lock until you drop, and that's just how it goes, how it goes. Yeah, come. Gonna make you hot, gonna make you wet, gonna make you dance until you sweat, gonna make you put your hands up in the air, wave them like you just don't care. And that's just how it goes, how it goes. Blah, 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 blah.
Get your hands up. Get your hands up.
Yeah, come on, come on.
Get your hands up. Are you ready for this?
Put your hands in the air and shake your dairy air. Drop it low with the flow, and that's the way it goes. Oh yeah. Oh yeah. Uh-huh, uh-huh. Put your hands in the air and shake 'em over there. Drop 'em down to the floor, and that's the way it goes. Oh yeah. Yeah, yeah. Oh yeah. Gonna make you rock, gonna make you roll, gonna make you shake it down low, gonna make you rock and pop until you hit the floor. Yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. Gonna make you hot, gonna make you wet, gonna make you dance until you sweat, gonna make you put your hands up in the air, wave 'em like you just don't care. And that's just how it goes, how it goes. Blah, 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 blah. Put your hands in the air and shake your dairy air, drop it low.
เป็นไงบ้างครับ
แน่ใจว่านี่มันคือความฝันเหรอฮะ
<laughs> นี่100 เมตร Timethai ว่าย1นาที38นะครับ
สิ่งที่ Timethai ไม่ชอบมากที่สุดก็คือคำว่าการบ้าน ไม่ใช่ว่า Timethai ไม่ชอบทำการบ้านนะครับ แต่ Timethai ไม่อยากเอางานหรือแบบฝึกหัดต่างๆ ที่ครูสั่งกลับไปทำที่บ้าน Timethai จะทำการบ้านให้เสร็จตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียน เพราะเวลา Timethai อยู่ที่บ้าน Timethai ก็อยากพักผ่อนกับครอบครัวให้เต็มที่นั่นเอง
Drop it low to the floor. Get your hands up. Get your hands up.
Yeah, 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 come. Gonna make you rock, gonna make you roll, gonna make you shake it down.
นี่ความเร็วเหมือนแบบเหมือนผมจ้วงเลยอะ ว่าปวดหัวแล้วอะ
ดำน้ำเล่น
ไป go ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เขาซ้อมมากี่ ชาติแล้วนะผมอยากถาม ดูดิ คือสภาพโอ้โห น้ำยังไม่หยุดเลยอะ โอ้โห โอ้โห โอ้อื้อหือจัดไปพี่เต็มที่ฮะ
เอาละครับตอนนี้ก็ Timethai นี่ก็ผ่านการว่ายน้ำไปเรียบร้อย
ครับผม
นะครับต้องถามโค้ชหน่อยนึงว่า step การว่ายน้ำของน้องเป็นไงบ้างครับ
ก็ ถ้าพูดตามหลักของนักกีฬาแล้วเนี่ย Timethai เขาก็ยังห่างนะห่างจาก
ครับผม ยังห่างจากมาตรฐานนักกีฬาอยู่
ใช่ใช่เหมือนว่าเขาทิ้งไปนาน
ครับ ครับผม
ถูกไหมฮะทิ้งไปนาน
คือน้องเนี่ยได้ข่าวมาว่าหยุดว่ายน้ำไปนาน
ใช่ใช่ใช่ได้ข่าวเหมือนกันใช่ได้ข่าว
6 ปี เต็มๆนะครับแต่ว่าวันนี้พอกลับมาลงเนี่ยโอเคเป็นปกติอยู่แล้วที่คนไม่ได้ซ้อมกับคนที่ว่ายน้ำทุกวัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดถึงเทคนิคการว่ายน้ำของน้องล่ะครับ
มีพื้นฐานดีนะฮะมีพื้นฐานดีอยู่แต่มันต้องได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับผม
โดยพิเศษของท่ากบเนี่ยค่อนข้าง
ครับ
basic ค่อนข้างจะดี
ค่อนข้างจะดีท่ากบนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ลองว่ายกันไปที่จับเวลากันไปเมื่อกี้ Timethai ว่ายไปประมาณกี่นาทีครับ
เอ่อ
300 เมตร400 เมตรเมื่อกี้400 เมตรที่กลับไปกลับมาเนี่ย
ก็ตะกี้50 เมตรเขาจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ1 นาที
50 เมตรเฉลี่ย1 นาที
ใช่
นะครับแล้วปกติแล้วถ้าอย่างนักกีฬาที่ซ้อมกันแบบนี้นะครับเฉลี่ยแล้ว50 เมตรเนี่ยจะอยู่ที่
50 เมตรถ้าเราว่ายแบบโปรแกรมทั่วๆไปอย่างเงี้ย
ครับ
จะอยู่ประมาณ30กว่าวิ
30 กว่าวิ
30 กว่าวิ
นะครับก็เรียกได้ว่าเท่านึงแหละแต่ก็ถือว่าไม่ได้ช้าสำหรับคนปกติ
ไม่ได้ช้าใช่ครับใช่ยังไม่ช้า
นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเดี๋ยวต้องฝึกต่อไป
ต้องฝึกฝนต้องฝึกซ้อมอะครับ
ต้อง คือทุกอย่างนะครับไม่ว่าน้องจะว่ายน้ำน้องจะเล่นกีฬาหรือว่าน้องจะเล่นดนตรีจะเต้นหรือจะเรียนหนังสือนะครับน้องก็จะต้องใช้เวลาแล้วก็ทุ่มแรงใจแรงสมองออกไปเพื่อที่จะได้สำเร็จแบบนี้แหละครับ
อืม
โอเคครับ
ครับผม
Yeah. Drop it low to the floor. Get your hands up. Get your hands up.
Yeah,
Get your hands
Gonna make you rock, gonna make you roll, gonna make you shake it down low, gonna make you pop and lock until you drop, and that's just how it goes, how it goes.
ยาว ดูครับหลับยาว
ดีกว่าพี่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยแขนเนี่ยแบบแทบจะไม่มีแรงเห็นบอกว่าแบบโหยกแขนไม่ขึ้นเลยเหรอ
ใช่ครับถ้าแบบนั่งขัดสมาธิบนพื้นนี่ฮะต้องมีวิธีลุกนะครับเอาแขนดันเหมือนแบบคนปกติทั่วไปไม่ได้แล้วฮะช่วงนี้
ครับ ครับเมื่อกี้เนี่ยพี่ได้คุยกับโค้ชที่เป็นโค้ชใหญ่ที่เป็นโค้ชจากเมืองจีนเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าคนที่เวลาเราหายใจปกติด้วยอากาศปกติอย่างเงี้ย คือมันจะหายใจได้ประมาณ 90 ถึง 100% แต่พอเราคนเราเนี่ยลงไปแช่น้ำพอลงไปแช่น้ำปุ๊บเนี่ยมันจะมี pressure ในน้ำหรือว่าความดันในน้ำครับทำให้ปอดของเราเนี่ยทำงานไม่สะดวกซึ่ง สำหรับนักกีฬาแล้วหรือว่า Timethai ที่เป็นคนที่เคยว่ายน้ำแต่ว่าห่างกันว่ายน้ำไปนานพอมาออกกำลังกายหนักๆแบบนี้เนี่ย ปอดเราอ่ะจะทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนจะถูกแรงดันน้ำอัดกดเข้าไปแล้วรู้สึกงั้นไหม
ใช่รู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนความเร็วของเขาปกตินะฮะเหมือนผมแบบ
ครับ
ผมว่ายค่อนข้างแบบประมาณ80%เลยครับเพราะว่าหายไปนานอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
ต้องใช้แบบแรงเยอะเลยกว่าจะว่ายแบบปกติของเขาอ่ะแต่เขาแบบความเร็วเลย
คืออันเนี้ยคือเขาเหมือนกับซ้อมปกติว่ายเรื่อยๆแบบเหมือนกับเราเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่เหมือนแบบเดินธรรมดา
แต่สำหรับ step คนว่ายน้ำอย่างที่ไม่ใช่ทีมชาติ
ฉันถือว่าเร็วถือว่า
ต้อง ถือว่าเร็วนะ
ต้องใช้แรงเลยนะแบบ โอ้โหแบบต้องแบบแรงมาก
คือ50 เมตรเนี่ยเมื่อกี้โค้ชจับเวลานะครับ50เมตรที่ไปแล้วก็กลับเนี่ย หนึ่งรอบเนี่ย Timethai ใช้เวลาประมาณ1นาที ซึ่ง เทียบกับคนที่เขาฝึกกันทุกวันแบบนี้1รอบ50เมตรเนี่ยนักกีฬาทีมชาติเขาใช้เวลาประมาณ30กว่าวิเท่านั้นเอง
ใช่โอ้โห
เกือบ 1เท่าเลยนะ
ใช่เหมือนเขาแบบใช้แรงประมาณ50%ผมต้องใช้เป็น100แล้วอะไรเงี้ย
ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อว่าความฝันครั้งนี้ของ Timethai กับครั้งหนึ่งที่ได้ฝึกซ้อมร่วมแคมป์กับนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรนั้นจะสนุกจะเหน็ดเหนื่อยจะโหดร้ายขนาดไหนห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก